สรรคได้สองอย่างนะอวะอุปสรรคก็เรียกโออุปสรรคก็เรียกเรียกได้สองอย่างอโทภาคะลงในอัตอโทแปลว่าเบื้องล่างภาคะแปลว่าส่วน อวะลงในอัตส่วนเบื้องล่างเช่นอวัคขิตตะจักขุก็แยกบทว่าอวะบทหนึ่งขิตตะบทหนึ่งจักขุบทหนึ่ง ขิตตะจักขุสายตาที่ทอดไปอวะลงเบื้องล่าง ก็หมายความว่าเวลามองเนี่ยตามปกติของพระเขาให้มองไปแค่สี่ศอกมองไปข้างหน้าก็คือทอดไปข้างหน้าสี่ศอกเรียกว่าอะไรอวัคขิตตะจักขุ มองมากไม่มองสูงตรงๆมากไม่ได้ตามวินัยนะถ้ามองตรงๆมากๆไกลๆเนี่ยถือว่าไม่สำรวม ทำยังไงเวลาเดินบิณฑบาตก็ ทอดสายตาไปข้างหน้าประมาณสี่ศอกเรียกว่าอวัคขิตะจักขุทอดสายตาลงเบื้องล่าง นะเรียกว่าอวัคขิตะจักขุ ก็มีนะพระที่พิษณุโลกก็เดินบิณฑบาตอย่างนั้นเนี่ย ก็เดินทอดสายตาไปอย่างเงี้ยกลับไปกลับมาโยมเห็นสงสัย ท่าน อะไรหายเลย <laughs> ไม่มีอะไรหายแล้วโยมเดินสำรวม มันทอดสายตาลงอะแต่ว่าไม่ประกอบ โอมุกกะอุปาหโนอุปาโนแปลว่ารองเท้าโอมุกกะ แปลว่าถอดแล้ว นะ โอมุกกะอุปาหโนผู้ถอดรองเท้า นะก็คือ อวะลงในอวิโยคะก็คือไม่ประกอบไม่ประกอบรองเท้าคือถอดรองเท้า อวะโกกิลังวนังป่าที่นกดูว่าวแล้ว นะก็ป่าที่ถูกนกดูว่าวทอดทิ้งไปเรียกว่าอวะโกกิลังวนัง โกกิละนะก็นกดูว่าวอวะก็ปราศจาก ต่อไปปริภวะ แปลว่าการดูหมิ่น อวชานนังการดูหมิ่น ชานนังเนี่ยแปลว่าการรู้ ใส่อวะเข้าไป อวชานนัง การดูถูกการดูหมิ่น แต่ถ้าใส่วิเข้าไปอ่ะวิชานนังการรู้แจ้ง คือชานนะคำนี้แปลว่ารู้นะใส่อวะเข้าไป รู้ต่ำก็คือดูถูกดูหมิ่นใส่วิเข้าไปวิชานนังรู้แจ้ง นะอันนั้นก็ คำศัพท์นะอวะอุปสรรค เข้ามาก็เปลี่ยนอัดดูถูกอวะมัญญติดูหมิ่น ถ้ามัญญตินี่แปลว่าย่อมสำคัญย่อมรู้ มัญญติย่อมสำคัญย่อมรู้ใส่อวะเข้าไป อวะมัญญติย่อมดูหมิ่น นะนั่นคืออวะอุปสรรคเข้ามาแทรกแซง นะถ้าใส่อติอุปสรรคอะอติมัญญติย่อมสำคัญยิ่งนะให้ความสำคัญมากยิ่งนะอันนั้นก็อติมัญญติ แต่ถ้าใส่อวะมัญญติเนี่ยกลายเป็นดูหมิ่นทันทีเพราะฉะนั้นอวะนี้ลงในอัตปริภวะดูหมิ่น ชานะนะในอัตว่ารู้ อวะคัจฉติแปลว่าย่อมรู้ คัจฉติแปลว่าไปใส่อวะเข้ามาอวะคัจฉติ ไม่ใช่ไปเบื้องต่ำนะ แปลว่าอะไรย่อมรู้อวะคัจฉติแปลว่าย่อมรู้ อันนั้นคืออวะอุปสรรคที่ใช้ในอัตดีก็มีนะคัจฉติแปลว่าไปใส่อวะเข้าไปอวะคัจฉติแปลว่าย่อมรู้ทันทีนะเปลี่ยนอัตของธาตุนะเป็นการเปลี่ยนอัตของธาตุต่อไปสุทธิแปลว่าบริสุทธิ์ โวทานัง โวทานแปลว่าอะไรขาวสะอาดหมดจด โวทานจิตนะโวทานจิตโวทานัง โวทานัง โวทานัง วิ โอทานัง วิอวทานัง โวทานังนะแยกบทว่าวิบทหนึ่ง อวะบทหนึ่งทานังบทหนึ่ง นะเพราะนั้นก็ถ้าทานังเฉยๆนี่แปลว่าการให้ ใส่ อวทานังหรือใส่วิเข้าไปด้วยวิกับโอเป็นโวทานังแปลว่าขาวสะอาดหมดจดบริสุทธิ์ นิชยะในตัดสินเช่นอวทารนังการตัดสิน ถ้ามีแค่ทารนังเฉยๆทารนังแปลว่าการทรงไว้ใส่อวะเข้าไปอวทารนังแปลว่าอะไรการตัดสิน นะใครเคยได้ยินธารณสูตร เคยได้ยินไหมธารณสูตร ไม่เคยได้ยินความจำไม่ค่อยดี ถ้าใครอยากมีความจำดีท่องธารณสูตร ธารณสูตรสูตรที่ทรงจำ สูตรช่วยในการทรงจำ ธารณะนี่แปลว่าทรงไว้จำไว้ นะทรงไว้จำไว้ก็จะมีปฐมธารณสูตรทุติยธารณสูตรตรงนั้นให้ไปจำอะไร ไปอ่านดูอ๋อจำอริยสัจสี่ <laughs> ดูไว้ดูว่าอ๋อจำอริยสัจสี่แต่ต้องจำด้วยภาษาบาลีนะนะใครอยากมีความทรงจำดีก็ให้ทรงธารณสูตรท่องธารณสูตรให้ขึ้นใจความจำก็จะดีเพราะธารณะนี่แปลว่าทรงไว้ จำไว้ นะอันนั้นก็ใส่อวะเข้าไปไม่ทรงไม่จำแล้วตัดสินเลยอวะธารณังแปลว่าการตัดสิน ต่อไปในอัตเทสะแปลว่าสถานที่ อวกาโส อวกาโสเนี่ยถ้าเราแปลทับศัพท์อวกาศอวกาศแล้วก็อีกที่หนึ่งนะ อวกาสะคืออะไร สถานที่โล่งแจ้งเรียกว่าอวกาสะ นะฮะอวกาสะ ถ้ากาสะเฉยๆนี่แปลว่าอะไรแปลว่าหลุมแปลว่าบ่อ กาสะเฉยๆกาสะ <coughs> ไอก็กาสะ นะกาสะแปลว่าไอก็ได้ กาโสโรโคโรคไอ นะฮะกาสะแปลว่าหลุมแปลว่าบ่อใส่อวะเข้าไปอวกาโสอย่าไปแปลว่าอวกาศนะ <laughs> แปลว่าอะไรสถานที่โล่งแจ้งนะสถานที่โล่งแจ้งก็อวกาศก็ที่เดียวกันนะนะ
ขีดเขียนได้
อากะ ฮะ
กาสะหรือว่าขีดเขียนได้ไหม
กาสะวิเลคเนได้ กาสะได้ ขีดเขียนได้
แปลว่าไอก็ได้
กาสะโรคไออ่านะโรคกาสะโรคไอ
แอ๊กแอ๊กอย่างเงี้ย ไอ ซี
กาสะแปลว่าไอแปลว่าหลุม <coughs> อันนั้นก็กาสะศัพท์นะ เทยะเนี่ยขโมย หาโร หาโร การนำไปอวหาโรการขโมย อวหาระแปลว่าการขโมย นะอวหาระถ้าหาระใครเคยเรียนเนติจะได้ยินคำว่าหาระสิบหก หาระนะถ้าเรียนภาษาไทยคณิตศาสตร์หารบวกลบคูณหารนะถ้าเรียนเนติก็หาระหาระสิบหกแต่ในที่นี้มีอวะไม่ใช่หารไม่ใช่บวกไม่ใช่ลบที่ไหนแล้ว ขโมยนะอวหาโรการลักขโมยนะนั่นก็เรียกอวะลงในอัตเถยยะอ่ะลองอ่านพร้อมกันอวะโอปสรรคมีอัตดังนี้ นะอุปสรรคก็จบหลายตัวแล้ว